สวัสดีครับ พี่น้อง ผู้ติดตามรายการนะครับผมวันนี้ ก็จะมีรายการ เดินขบวนนะครับผม ต่อต้าน ยาเสพติดโลกนะครับ อันนี้มีหลายหน่วยงานไม่ใช่ เด็กนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ พนักงานเขตและหน่วยงานอาสา ต่อต้านยาเสพติดนะครับมันจะเดินขบวนนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ตอนนี้ครับรอนะครับเนี่ย มีเด็กนักเรียนนะฮะ จากโรงเรียนครับมาช่วยกันนะต้อนรับนะครับ เดี๋ยวขบวนประมาณจะเดินทางมาบน ฟุตบาทนะครับมีทั้ง ฝ่ายเทศกิจฝ่ายสำนักงานเขตหนองแขมแล้วก็ ตำรวจและอาสาเกี่ยวกับ ดูแลเรื่องยาเสพติดนะครับผม ครับประชาสัมพันธ์นะครับวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับผม สำนักงานเขตนะหนองแขมนะครับร่วมกับ อาสาเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับแล้วก็ เศรษฐกิจแล้วก็โรงเรียนนะครับผมประชาชนครับ ทุกหมู่เหล่านะครับร่วมกันนะรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเดินประชาสัมพันธ์นะครับ จิตอาสาด้วยนะครับ เดินทยอยเดินมาสู่หน้าเขตของหนองแขมนะครับ ในบริเวณวัด อุดมรังสีนะครับผม ตอนนี้ขบวนเริ่มเดินทางมาแล้วนะครับ หลายหน่วยงานครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับผม ครับผมสังคม เมืองบ้านเมืองเราจะอยู่ดีได้ทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ป้องกันอาชญากรรมป้องกันยาเสพติดนะ อนาคตของลูกหลานอยู่ในกำมือเรานะครับผม ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับทางหน่วยงานนะครับแจ้งข่าวเบาะแสด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ขบวนกองยาวก็เดินมานะครับเดินแห่เข้ามาแล้ว ของเด็กนักเรียนยุ่นนำหน้านะครับผม นี่แหละครับ รวมพลังนะ ป้องกันยาเสพติดนะครับผม นี่ทุกคนต้องช่วยกันนะครับพลังครับ เราอายุปูนนี้นะครับ อนาคตของเด็กไทยจะอยู่กันยังไงนะเราต้องช่วยกันนะครับผม ดูแลกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางมาเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ ประชาชนขอบคุณครับที่ติดตามช่องอาสาของเราครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานที่ สละเวลาทั้งในเวลางานและเวลานอกเวลางานครับช่วยดูแลประชาชนนะคอยให้ความช่วยเหลือประสานงานเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ขอบพระคุณครับอย่าลืมนะครับ ชมรมอาสาจราจรศูนย์จทลหนองแขมพร้อมรับใช้ประชาชนนะดูแลประชาชนในกรณีเกิดเหตุการณ์ต่างๆนะครับ
กระเป๋า กระเป๋า